ถ้าเราเคยเห็นจอห์นวิกที่โดนถีบตกบันไดจากในหนังใช่ไหมคะหรือว่าใน Squid Game เองเนี่ยเราเห็นผู้เล่นเกมเดินขึ้นลงบันไดเยอะแยะมากมายหรือแม้กระทั่งโจ๊กเกอร์เองที่เต้นลงมาจากบันไดเนี่ยต้นเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยแล้วก็รู้สึกเป็น iconic กับฉากเหล่านี้มากๆเลยใช่ไหมคะแต่ว่าในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องของหนังค่ะแต่เราจะมาคุยถึงเบื้องหลังของฉาก iconic เหล่านี้ที่มีเรื่องของบันไดเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นบันไดเนี่ยความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามค่ะแต่ว่ามันมีเบื้องหลังทางวิศวกรรมที่มากกว่านั้นอีกค่ะ ซึ่งการใช้สอยของบันไดเนี่ยต้นก็เชื่อว่าถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เนี่ยต้นเชื่อว่าหลายคนก็พอจะรู้แล้วนะคะว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องอะไรแน่นอนว่าก็เป็นเรื่องของการขึ้นลงในชั้นสูงๆนี่แหละพออาคารก่อสร้างต่างๆเริ่มมีมากกว่า1ชั้นนะคะก็ต้องมีบันไดในการขึ้นลงเพื่อให้เราใช้สอยกันได้สะดวกมากขึ้นค่ะแต่ว่าสิ่งประดิษฐ์สิ่งนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปประมาณ 6,000 ปีก่อนคริสตกาลเลยนะคะซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยเขาบอกว่าบันไดก็ไม่ได้มีเป็นขั้นแบบที่เราเห็นแบบทุกวันนี้นะมันเริ่มต้นมาจากการที่เจาะตัวท่อนไม้หรือว่าลำต้นของต้นไม้เนี่ยให้มันเหมือนกับมีขั้นขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้นักเดินทางเนี่ยสามารถเดินขึ้นลงได้สะดวกในทางที่อาจจะลาดชันหรืออาจจะไม่ค่อยราบเรียบเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะจนกระทั่งในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะคะก็มีสถาปนิกชาวโรมันนะคะที่ชื่อว่าคุณวิทรูเวียสเนี่ยก็ได้เหมือนออกแบบหรือว่ากำหนดกฎเกณฑ์มาตรฐานในการสร้างบันไดขึ้นมาค่ะโดยเขาบอกนะคะว่าความสูงของบันไดเนี่ยก็ต้องอยู่ในระยะก้าวที่พอดีนะคะแล้วก็ความกว้างของบันไดเนี่ยก็จะต้องโอเคในการก้าวเดินด้วยเนาะก็คือให้คนที่เดินขึ้นลงบันไดเนี่ยไม่เหนื่อยจนเกินไปค่ะแล้วก็ต้องมีความปลอดภัยในการก้าวเดินด้วยค่ะซึ่งบันไดในแต่ละที่เนาะก็จะมีการออกแบบที่แตกต่างแล้วก็มีวัฒนาการที่ต่างกันออกไปค่ะอย่างที่อียิปต์เนี่ยก็จะเริ่มสร้างบันไดขึ้นไปที่พีระมิดที่จะสูงมากๆใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งที่จีนเองเนี่ยก็มีสร้างบันไดนะคะขึ้นไปที่ภูเขาไทที่มณฑลซานตงค่ะซึ่งจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะเรียกว่าบันไดสู่สวรรค์เลยค่ะและเรื่องของดีไซน์ความสวยงามการออกแบบก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะในศตวรรษที่ 19 เนี่ยก็มีการออกแบบให้มันดูวินเทจมากขึ้นต่อมาก็เริ่มมีความเป็น modern มีความสมัยใหม่มากขึ้นจนกระทั่งบันไดเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นลิฟต์ให้เราใช้จนถึงทุกวันนี้ค่ะซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นลิฟต์หรือบันไดเนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องเดียวแหละก็คือเรื่องให้เราสามารถขึ้นลงอาคารที่มันมีมากกว่า1ชั้นหรือว่าอาคารสูงเนี่ยได้สะดวกมากขึ้นค่ะทีนี้เรากลับมาที่บันไดของเรากันบ้างนะว่าบันไดบ้านเนี่ยที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโครงสร้างอะไรบ้างค่ะเขาบอกว่าบันไดเนี่ยโครงสร้างหลักๆนะคะจะมี2ส่วนด้วยกันค่ะก็คือสิ่งที่เรียกว่าลูกตั้งกับลูกนอนเนาะคือลูกตั้งเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการกำหนดความสูงของบันไดที่เราจะก้าวเดินขึ้นไปค่ะส่วนลูกนอนเนี่ยก็คือการกำหนดความกว้างของบันไดที่เราจะใช้เหยียบไปในแต่ละขั้นนั่นเองค่ะและอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราอาจจะสังเกตเห็นได้ก็คือส่วนของจมูกบันไดค่ะจมูกบันไดเนี่ยจะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวลูกนอนนิดนึงเนาะก็คือเป็นส่วนขยายที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถก้าวเดินได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็ลดโอกาสในการลื่นล้มนั่นเองค่ะเราจะสังเกตเลยนะคะว่าเรื่องของการออกแบบบันไดเนี่ยมันมีการกำหนด มีการสร้างมาตรฐานบางอย่างทางวิศวกรรมมาแล้วด้วยนะคะแล้วก็ถูกกำหนดมาให้มันตอบโจทย์กับสรีระร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยในการใช้งานอีกด้วยค่ะหรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะอย่างที่ศุภาลัย Experience Home เนี่ยเขาก็ได้มีการเหมือนเปิดตัวโครงสร้างบันไดให้เราได้เห็นกันค่ะซึ่งบันไดของศุภาลัยเองเนี่ยเขาก็จะมีโครงสร้างตัวลูกตั้งลูกนอนแบบที่ต้นเล่าไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะแต่ว่าบันไดเองเนี่ยก็อาจจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันไปในอาคารแต่ละหลังเนาะอย่างของศุภาลัยเองเนี่ยจะดูมีความแน่นนะคะมีความมั่นคงแข็งแรงในการเดินค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวบันไดก็มีการออกแบบมาได้ตรงตามมาตรฐานวิศวกรรมนะคะแล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักต่างๆแล้วก็การใช้แรงต่างๆได้ดีด้วยค่ะซึ่งบันไดนะคะจะยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งค่ะก็คือตัวแม่บันไดนะเขาบอกว่าจะเป็นคานรับน้ำหนักที่วางเอียงนะคะซึ่งอาจจะอยู่ตรงกลางหรือว่าขนาบข้างตัวบันไดก็ได้ค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าบันไดนี้นะคะยังมีมาตรฐานบางอย่างในการก่อสร้างด้วยนะคะทุกคนคือไม่ใช่ว่าจะมาสุ่มๆมั่วๆทำๆให้มันเป็นขั้นๆก้าวเดินได้แล้วจบไปเนาะแต่ว่ามันมีมาตรฐานบางอย่างที่จะต้องทำให้ได้เพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะอย่างแรกเลยนะคะเขาบอกว่าความกว้างของพื้นบันไดนะคะก็ต้องเพียงพอให้เราเนี่ยสามารถเหมือนที่จะเหยียบหรือขนของต่างๆได้สะดวกเนาะเพราะว่าบางที่เนี่ยพอพื้นบันไดมันแคบอะค่ะเราก็จะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยใช่ไหมเหมือนจะล้มเหมือนจะหงายหลังนะคะดังนั้นพื้นบันไดที่กว้างเพียงพอเนี่ยก็จะรองรับกับเรื่องของความปลอดภัยได้ดียิ่งขึ้นค่ะอีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นมาตรฐานเลยก็คือเรื่องของชานพักค่ะเวลาเราไปเดินบ้านเดี่ยวเดี๋ยวนี้เนาะเราจะเริ่มเห็นว่าแต่ละหลังเนี่ยเวลาเราจะขึ้นไปชั้น2มันจะมีเหมือนชานพักก่อนชั้น1ใช่ไหมก่อนที่เราจะเดินขึ้นบันไดไปถึงชั้น2ซึ่งเขามีการกำหนดนะคะว่าช่วงของบันไดระหว่างชั้น1ไปจนถึงชั้น2เนี่ยไม่ควรที่จะเกิน3เมตรนะคะถ้าเกิดว่าเกิน3เมตรจะต้องมีชานพักเนี่ยมาขั้นระหว่างตรงกลางก่อนที่จะเดินขึ้นไปที่ชั้น2ด้วยค่ะและส่วนสุดท้ายเลยนะคะก็คือพื้นหน้าบันไดแล้วก็ระยะดิ่งจากศีรษะนะคะจะต้องอยู่อย่างน้อย 1.9 เมตรค่ะเพื่อไม่ให้ศีรษะเนี่ยไปชนกับบนเพดานนั่นเองค่ะดังนั้นเราจะเห็นเลยนะคะว่าบันไดที่เราใช้ก้าวขึ้นลงทุกวันเนี่ยมันมีมาตรฐานมันมีกฎเกณฑ์บางอย่างในการออกแบบนะคะสิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยไม่ได้ออกแบบขึ้นมาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวเนาะแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยจะต้องให้ถูกต้องตามหลักสรีระของมนุษย์เราด้วยนะคะเรื่องของวิศวกรรมต่างๆแล้วก็มาตรฐานในการก่อสร้างของบ้านแต่ละหลังด้วยค่ะเพราะว่าอย่างที่ศุภาลัยเองนะคะจะมีการก่อสร้างภายใต้มาตรฐานเดียวกันค่ะคือเป็นมาตรฐานที่เหมือนกันในทุกๆหลังเลยค่ะแล้วก็ได้การรับรองของเครื่องหมาย ISO นะคะที่อยู่ตามมาตรฐานตามกระบวนการในการทำงานทุกขั้นตอนเลยค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะว่าบ้านทุกๆหลังเนี่ยมีคุณภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงจากภายในจริงๆค่ะเพราะศุภาลัยนะคะเชื่อว่าบ้านเนี่ยเป็นมากกว่าที่อยู่อาศัยนะคะแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลยดังนั้นเนี่ยการสร้างบ้านในแต่ละจุดรวมถึงแม้กระทั่งเรื่องของบันไดเองเนี่ยก็ต้องมีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็มั่นใจในความปลอดภัยให้กับลูกบ้านทุกคนด้วยค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะมาดูโครงสร้างของบันไดแบบเห็นชัดๆแบบที่ต้นเล่าไว้เมื่อกี้นะคะสามารถเข้ามาดูกันได้ที่ศุภาลัย Experience Home ค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่ศุภาลัยเลควิวศรีสมานปทุมธานีค่ะ ที่บ้านศุภาลัยเนี่ยได้เปิดให้เราเห็นโครงสร้างนะคะ แล้วก็ได้เห็นคุณภาพจากข้างในจริงๆค่ะ เพราะว่าบ้านศุภาลัยทุกหลังทุกโครงการนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้าเนี่ยจะมีการตรวจสอบโดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งเป็นทีม QC and AS เนี่ยถึง 3 รอบด้วยกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าศุภาลัยเขาก็จะใส่ใจเรื่องคุณภาพมากๆนะคะ ดังนั้นเรายอมรับได้เลยค่ะว่าบ้านที่จะมาส่งถึงมือเราเนี่ยจะเป็นบ้านที่ได้คุณภาพแน่นอนแม้กระทั่งโครงสร้างที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ซึ่งในซีรีส์คบคนสร้างบ้านของสิ่งประดิษฐ์คิดได้รอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรในบ้านที่เราสามารถมาเปิดให้ดูกันได้อีกบ้างค่ะ และเรามารอติดตามกันใน EP หน้าค่ะ